โอ้ย หน้าสดแท้เด้ สบายดีทุกท่าน <laughs> หน้าดำปื้อๆ สบายดี ยินดีกับทุกท่านทุกคนที่ถูกหวยเด้อพี่น้องจ๋า เนาะ <coughs> ว่าสิบ่เว้าแล้วแหละ แต่ว่า ว่าสิบ่เว้าแล้วแหละ แต่ว่าขอเว้าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย แล้วสิบ่เว้ามันอีก จากกรณีน้องนัท พี่น้องเอ้ย กรณีน้องนัทหั้นแหละ กับเรื่องที่เกิดขึ้นหั้นแหละพี่น้อง <coughs> เว้าหลายก็มันยาวมันยืด เปิดผู้ใหม่ความเว้าแฮ่งหลาย อยากฝากถึงไผเกาะ คนที่มาคอมเมนต์น่ะนะ ญาติผัวอันลูกสาวของยายหนูที่เพิ่นเสียน่ะเบาะ เฮาอยากฝากถึงว่า บ่ต้องมายุ่ง บ่ต้องมาวุ่นวายกับเฮาเนาะ อยากบอกว่าสูบ่ต้องมายุ่งมาวุ่นวายกับกูดอก อยู่ไผอยู่มัน บ่ได้อยากฮับฮู้เรื่องอิหยัง บ่ต้องมาอันนั่นนี่นั่นดอก เพราะว่าโตเฮาเองน่ะบ่ได้สนใจกับเรื่องอิหยังอยู่แล้วนะ บ่ได้สนใจ ด้านหลังพ่อกับแม่กูก็ตายแหละ กูบ่ได้สนใจเรื่องหยังทั้งนั้น พ่อกับแม่กูก็ตายไปแล้ว อยู่ด้านหลังเนาะ อย่ามาส่อ อย่ามาวุ่นวาย พอเนาะ มันโพดมันโพ บ่ได้ธรรมดา มันเหนือมนุษย์อีหลี สิว่าแนวนี้ซ้ำซะ อยากทราบอิหยังเกาะ สาเหตุที่ไปแจ้งหั้นนะ อยากฮู้ว่าไปแจ้งเรื่องหยังหั้นนะ ไปแจ้งความ ไปแจ้งความน้องนัทเนาะ อันที่ไปแจ้งนะ คืออันผู้ผัวกับย่า เอ้า ว่าได้รับความเสียหาย แจ้งก็ดำเนินต่อไปโลด เชิญ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป อย่ามายุ่ง อย่ามาวุ่นวาย อย่ามาวุ่นวายกับชีวิตกูละพอ บาดนี้นะ ที่ผ่านมากูก็เมื่อยพอแฮงแล้วแหละ ที่แล่นดิ้นรน แล่นนำเงินนำทองโน่นนี่นั่น ขับรถตากแดดตากนาย มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้แม่มันอยู่นะ แค่มันคิดบ่ได้แค่นี้ก็เท่านั้นแหละ จบ บ่ต้องอิหยังมากมาย สิว่าแนวใดซะ มันคิดบ่ได้ คันในหัวสมองนั้น รอยหยักในสมองน่ะ มันคิดในสิ่งบ่ดีๆ บ่เป็นกะส่ำนั้นแหละ กะปล่อยไป บ่ต้องมาอันนั้นอีก ที่ผ่านมาก็คิดซะว่าทำบุญหั้นแหละ อันนี้ยังมาทักข้อความมาส่วนโตอีกนะจ๊ะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดทักสอบถามมาได้ว่าซั่น บ่ กูบ่ได้อยากฮับฮู้หยังทั้งนั้น พอ กูพอส่ำนี้ บ่อยากฮับฮู้หยังแล้ว จบ บ่ต้องมาวุ่นวาย บ่ต้องมาสอกับชีวิตกูอีก อย่ามาลามปามถึงกูพร้อม กูสิบอกสู กูบ่ได้ฮู้จักกับสู สูก็บ่ได้ฮู้จักกับกู กะขอบคุณคำแนะนำดีๆ จากพี่ๆ น้องๆ แล้วกะพี่ป้าน้าอาทุกคนเนาะ ที่แนะนำมา ให้คำปรึกษาหลายๆ อย่าง กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ มันเป็นเรื่องที่บ่เป็นตาสิแตก แล้วก็เป็นเรื่องที่บ่เป็นตาสิแตกแล้วบ่พอ สิเป็นคนแบบฟังเว้ากันบ่ฮู้เรื่องอีกนะ เพราะฉะนั้นแหละบ่ต้องเว้ากันเลยดีกว่า บ่ต้องเว้ากัน ทำมาหาแดกไปไผมา ไปไผไปมัน จบ บ่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน เอ้า สิว่าแนวใดซั่นน่ะ ขนาดส่ำนี้ยังเว้ากันบ่ฮู้เรื่องแล้ว สิมาอีหยัง สิไปแจ้งกูอีกบ่เนาะ ว่ากูพาดพิงอีหยังอีก ว่ากูหมิ่นประมาทอีหยังอีก ไปแจ้งติล่ะ หาหลักฐานเอา กูยังบ่ได้เอ่ยชื่อเลย คือสิมักขึ้นโรงขึ้นศาลคัก คือสิชอบแบบเป็นเรื่องเป็นความ คือสิแบบอันดับ 1 เลยนะ คือสิเชิดอย่างเดียวเนาะ แบบคือสิชอบแฮง เป็นเรื่องเป็นความนี่นะ เฮาน่ะบ่ได้อยากเป็นเรื่องเป็นความกับผู้ใดดอกเฮานะ เฮาน่ะอยากเป็นมิตรกับเบิดทุกคน บ่ได้อยากมีเรื่องมีราวเนาะ และการถ่ายคลิปนี่คือกัน ก็บ่เคยอีกว่าสิไปถ่ายคลิปประจานว่า ผู้นั้นเป็นจั่งซี้ ผู้นี้เป็นจั่งซั้น เป็นแนวนั้นแนวนี้เนาะ คือข้ามไปไทยก็เฮาก็เว้าในส่วนของเฮา ถ่ายคลิปก็ได้ อาจสิติด หลายๆคน หลายๆร้อยคนผ่านหน้ากล้องของเฮา อาจสิติด ถ้าเกิดว่าเฮาโดนแจ้งความนี่คือสิแบบถล่มทลายเลยแหละเนาะ เพราะว่าหลายๆคนที่ผ่านหน้ากล้องเฮาแล้วก็แบบเฮาบ่ได้รับอนุญาตหั้นเด้ เฮาฮู้ว่ามันผิดนะ เฮาก็ติดตามสื่อไทยคือกันว่า การที่ถ่ายแบบ ถ่ายติดคนอื่นน่ะนะ มันผิดกฎหมายนะ กฎหมายไทยนะ เฮาฮู้อยู่ แต่แค่ถ่ายซื่อๆ แบบบ่ได้เว้าได้จาอิหยังแบบนี้นะ ยกตัวอย่างก็คือหั้นแหละ น้องนัทนะ ที่ถ่ายในงานศพหั้นเด้ ถ่ายในงานศพหั้นแหละ มันก็นำเสนอไปหั้นแหละว่า ผู้นั้นนี่เด้อ ผู้นี้ ผู้นี้นั่นเด้อ ผู้นี้มา ผู้นั้นมา ปั๊บ เป็นบุญบ้านซื่อๆ มื้อนั้น พี่น้องเอ้ย มันเป็นบุญบ้านเฮาซื่อๆ เฮาเลยติดงาน ถ้าบ่แม่นบุญบ้านเฮานะ เฮาก็สิไปถ่ายหนังหน้ามันคือกันนั่นแหละ ลูกสาวยายแต่ละคน ญาติโกโหติกาของยายหนูนั่น ผู้ที่ลาวตายน่ะ แต่ละคนน่ะ เฮาก็สิถ่ายคือกัน เฮาก็สิสาดกล้อง ผู้นั้นเนาะ ย่าเนาะ ผู้นี้เนาะ ผัว อันนี้เนาะ ลูกสาว มาจากไทย นู่นนี่นั่น เฮาก็สิถ่ายคือกันพี่น้อง เพราะว่าเฮาถ่ายในงาน เฮาก็อยากนำเสนอแบบ ให้ผู้เพิ่นที่ซ่อยเหลือมาแม่นบ่ ให้เพิ่นได้ฮู้ ให้เพิ่นได้เห็นว่า ผู้นี้เนาะ เป็นลูก ผู้นี้เนาะ เป็นหลาน นู่นนี่นั่นหั้นนะ แม่นละวะ ก็ถ่ายปกติตามยูทูบทั่วไปหั้นแหละ เขาถ่ายกันหั้นแหละ ก็บ่ได้ไปต่อว่าว่า ไปด่าในคลิปว่า มึงชั่วจั่งซั้น มึงเลวจั่งซี้ บ่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ แนวนั้นแนวนี้ ก็ไผสิไปว่า ก็แนะนำว่า ผู้นี้เด้อ คือคนนั้น คนนั้น คนนั้น แนะนำไป คนที่ด่าคือคนที่เขาเบิ่ง คนเบิ่งนะ เขาหมั่นไส้ไผเขาก็ด่าผู้นั้น ขนาดโตเฮาเองที่ถ่ายคลิปนี่ เฮาก็ยังโดนด่า เขาด่าเบิดทุกคนหั้นแหละที่บ่ถืกตา ขนาดเฮ็ดดีเขาก็ยังถืกด่าแล้ว นับประสาหยังแบบนั้นเนาะ เฮาบ่ว่างซื่อๆ มื้อนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาว่างนะ เฮาก็สิออกไปถ่ายคือกัน ก็สิเข้าอยู่ในคลิปเฮาคือกัน ก็สิมีคนด่าคือกันว่า เออ ลูกคนนี้จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ <coughs> ปั๊บ เฮาบ่ว่างซื่อๆ ดอก เฮาก็สินำเสนอคือกันนั่นแหละ คันแม่นเฮาไปหั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้ว เซา เว้าส่ำนี้แล้วให้มันจบซะ บ่ต้องมายุ่งวุ่นวายกันอีก ให้อยู่ไผอยู่มันบาดนี้ บ่ต้องมาลามปามถึงกูเด้อสู สูก็ทำมาหาแดกของสูไป กูก็บ่ได้ฮู้จักกับสู บ่ได้สนิทกับสู กูก็แค่สงสารพ่อแม่สู ตอนที่ลมพายุเอาเฮือนไป กูก็ไปรีวิว ก็ให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือจนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแล้ว ในกรณีว่าอยากแจ้งความคือบ่ตั้งแต่พุ้นวะ ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเฮือนพุ้นคือบ่บอก ตั้งแต่มื้อทำอิดนะ อย่าไปถ่ายพ่อแม่ข้อยได๋ บ่ต้องไปถ่ายพ่อแม่ข้อย ข้อยบ่ได้ฮับอนุญาตจากข้อย บ่ต้องไปถ่าย คือบ่บอกตั้งแต่พุ้นวะ หึ คือสิมาเป็นเรื่องตอนนี้ มันใช่เหรอ แล้วการที่ไปแจ้งความแบบนี้ คุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วเหรอ บ่อยากเว้าหยังหลายดอก เว้าไปสูก็บ่เข้าใจ เบื่อ ส่ำนี้แหละ